เอาข้าวโพดให้นะ เอาฮอทดอกเหรอ
อ้ำเลยอ้ำเคี้ยวดีลูกเคี้ยวดีโอ้เก่งเก่งเคี้ยวดีนะ โอ้กินเองเลย
อ้อจับกินเอง
ใช้มือเลยแซ่บเลยเหรอแซ่บนัว
ใช้มือเลย
แซ่บนัว แซ่บนัวเลย
แพงมา
เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เอาข้าวก่อนเอาข้าวก่อน เอาข้าวก่อน เดี๋ยวข้าวก่อนเอาข้าวก่อนแม่ให้กินแตง ไม่เลยไม่เลยเอา
โอ้โห กินแตงมันกระต่ายเลย บอกขวัญกินไหมถามบอกขวัญนี่บอกขวัญกินไหม บอกขวัญกินแตงไหมถามบอกขวัญนี่ ขวัญกินแตงไหม
อร่อย
อ้ำโอ้เก่งเก่ง ป้อนพ่อหน่อยป้อนพ่อหน่อย พ่อกินด้วย อ้ำ
ไม่ลิ้นหมด
อ้ำ
กินเลยกินเลย นี่นี่นี่แม่เอาข้าวโพดให้
อ้ำ
แม่เอาข้าวโพด
เอาเล็กๆเอาชิ้นเล็กๆอย่าเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กติดคอ นะขายทิ้งแล้ว